พบกับผม Toze Channel ครับกับ Thailand Max ที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่วัดศรีสุพรรณครับ กับอุโบสถเงินหลังแรกของโลกนะครับ นี่ครับ อุโบสถเงินหลังแรกของโลก นะครับ มีซุ้มโหเยอะแยะมากมาย นะครับ นี่มีให้เดินด้วย นะครับ แต่ก็เสียวหล่นเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มีรถด้วยนะครับ หัตถกรรมเครื่องเงินวัวลายเพราะใกล้ๆถนนวัวลายนะครับถนนคนเดินวันเสาร์นะครับ ลานวัฒนธรรมนะครับผม โอ้ด้านนี้ก็สวยนะครับ <coughs> พื้นจะเย็นๆหน่อยอากาศค่อนข้างเย็นครับที่นี่ถ้าแดดมาก็แรงใช้ได้ ร้อนอยู่เหมือนกัน โอ้โหมีเงินแบบ สกุลอื่นด้วยนะครับ ใช่ๆโอ้โหมีดอลลาร์ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เงินบาทอย่างเดียวมีเงินสกุลอื่นด้วยนะครับ สวยครับ สวย นี่ครับ อันนี้เป็น จุดที่ คุณสุภาพสตรีก็เข้าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมตรงที่สุภาพสตรีเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมซึ่งเป็นสุภาพบุรุษจะเข้าไปให้ นะครับมีรูปภาพที่เป็นโหแบบ หัตถกรรมเครื่องเงินนะครับ มากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ ได้ครับลงไปใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
เข้าได้หมดครับ เข้าได้หมด อ๋อเดี๋ยวเขาจะมีพิธีสืบชะตาเหมือนที่ สืบชะตาต่ออายุสิริมงคล
เราต่อแล้วเราไหว้
ใช่ครับผมครับเข้าไปไหว้
สืบชะตา ใช่ครับหัตถศิลป์เครื่องเงินชุมชนวัดศรีสุพรรณใช่ครับเป็นย่านเครื่องเงิน sorry เนี่ย คือนอกจาก ทางแบบนครศรีธรรมราชแล้วเนี่ยที่นี่ก็เครื่องเงินนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ <coughs> เครื่องถมเนี่ยใช่ นี่ครับย้ำว่าคนไทยเข้าฟรี คนไทยเข้าฟรี ใช่เพราะฉะนั้นใครเป็นชาวต่างชาติจ่ายตังก่อนนะครับ <coughs> แล้วถ้าเมื่อก่อนไม่มีปัญหาคือตรงนี้จะได้แต่เดี๋ยวนี้เขาจะเริ่มแบบมี เขาเรียกว่า เริ่มไม่ให้ต่างชาติเข้าง่ายๆแล้วนะครับ
Cô chỉ lấy 1,28 là cô đưa cho con rồi. Thế là con cộng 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 của cô là 38 tí đó.
นะครับแล้วก็นี่ครับอุโบสถเงินนะครับ หลังแรกของโลก สวยงามมากๆนะครับ คือคุณจะเอามุมบนหรือจะเอามุมล่างก็สวยหมดนะครับ สวยทุกอนู sorry ใช่ แล้วเราจะมีจุดเฉพาะให้นะครับ เพราะว่าสุภาพสตรีห้ามเข้าใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูเพื่อคุณสุภาพสตรีให้ ว่าข้างในนี้มีอะไรนะครับ ได้เข้ามาข้างในพร้อมๆกันเลยครับ เพราะว่าผู้ชายเข้าได้ <coughs> สุภาพสตรีห้ามเข้าเนาะโอเค เข้ามาเลยครับ <coughs> พื้นยังสวยขนาดนี้ โอ้เซาท์อเมริกา Atlantic Ocean ยุโรปราศีกุมราศีมังกร โอ้โห UFO โอเค ไปสวยงามมากๆนะครับ โอ้โห ด้านบนนี้ก็สวยนะครับ ตรงยอดตรงนี้ก็สวยนะครับได้เราดูเผื่อคุณผู้หญิงไว้หมดแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณผู้หญิงไม่ต้องเสียใจนะครับ คุณผู้หญิงเข้าไม่ได้นะครับ ได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้น ต่อให้มาด้วยกันผู้ชายผู้หญิงก็ได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะครับ ย้ำไว้ก่อน <coughs> เพราะว่าเหมือนเมื่อก่อนเคยมีแบบว่าผู้หญิงเผลอมาเข้าจริงๆไม่ได้นะ ใช่ใช่สวยงามมากๆนะครับ โอ้โห ด้านนี้ เมื่อกี้เราดูรายละเอียดปลีกย่อยกันตอนนี้เราจริงจังแล้ว เพราะว่าอันนี้คือเฉพาะเลยนะครับ สวยงามมากๆ คือแบบ ทนแดดทนฝนอย่างดีเลยนะครับ บอกได้เลย เลยแบบ เป็นวัดที่ใครต่อใครหลายๆคนนี่ เมื่อมาเชียงใหม่แล้วต้องมาวัดนี้ <coughs> นะครับ ไม่แปลกใจ สวยจริงๆครับสวยจริง <coughs> อันนี้ยอมรับเลย ใช่ นะครับ โอ้โห North America นะแคริบเบียน Atlantic Ocean โอ้โหแอฟริกาอะไรครับเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย นะครับมีแทบจะเรียกว่าทุกทวีปแล้วรวมถึงไทยด้วย นะครับเอเชีย นะครับแล้วก็ Indian Ocean นะครับก็คือมหาสมุทรอินเดียนั่นเองนะครับผมแล้วก็โอเชียเนียนะครับก็คือโซนทางออสเตรเลีย นะครับแล้วก็มนุษย์ต่างดาวนะครับโอ้โหมีภาพวาด อย่างนี้ด้วยนะครับผมโอ้ไม่ธรรมดาครับบอกเลย นะยังไงครับคุณผู้ชมก็ อย่าพลาดวัดนี้นะครับแต่คุณผู้หญิงไม่มีสิทธิ์เข้าตรงนี้นะครับแต่ผม มาแวะเวียนให้คุณผู้หญิงคุณสุภาพสตรีได้เยี่ยมชมเนาะ นะครับผมยังไงก็ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาพบกับผมต่อกับจารแม็กเที่ยวสุดขีดที่เชียงใหม่กับเชียงใหม่เอ็กซ์ตร้าครับ